สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเก็บมะเขือเทศกับเก็บผักกินในสวนน้อยจ้า
ไปเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ในสวนผักนะครับ พาพี่น้องมาเก็บผัก เก็บมะเขือเล่น เก็บพริกหยวก อ๋อ เก็บอันไหนก่อน เก็บพริกหยวกก่อนเลย นี่พี่น้องเบิ่ง
จ้ะ
ดก โอเค ต้นหนึ่ง ต้นนี้งามแฮง เริ่มแก่แล้วเนาะ แม่นบ่แม่ เริ่มแก่แล้วเด้
เอาไว้มันใหญ่ก่อน
ไว้มันใหญ่อีกบ่
เอาไว้มันเฮ็ดแนวกันเนาะ
ไว้จะเฮ็ดพันธุ์ เบิ่งพี้ สวยงาม กำลังห่อ
บ่ได้ฉีดยา มันเลยเป็นหน่วยงอๆ กันนี่ พี่ ดีเลย
ทางนี้แม่
อี โอ้ กระหล่ำขึ้นมา
ใส่ปุ๋ยหยังนี่แม่ คือดกแท้ ยูเรีย
ยูเรียกับปุ๋ยหมาก
ยูเรียกับปุ๋ยหมาก อุ้ย พี่น้องมันกำลังห่อ
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยหมาก ปุ๋ยคอก ยูเรีย ปุ๋ยขี้งัวนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมัก 8-24-24 เด้อครับเด้อ ปุ๋ยหมัก มันสิเฮ็ดให้บักพริกเฮาดกแฮง เอามาเบิ่งต่อทางนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บบักเขือเล่นนำ ฝั่งนี้ผักกาดเขียวปีกำลังห่อ แม่นเหลือต้นเดียวบ่ที่ห่อนะครับ ซุมอื่นบ่ทันห่ออยู่ นี่ก็บ่ทันห่อ ไปเบิ่งทางพุ้นครับ แม่เก็บบักเขือเล่นหน่อย เขือเล่นกำลังงาม สุกเต็มเลยบัดนี้ วุบ มาเบิ่งทางพี้ นี่ เก็บเลย สดๆ จากสวน ปัดปัด เก็บบักเขือเล่น เก็บบักพริกตากแดด เที่ยงพอดี สัวหดแล้วเนาะ พุ้น กล้วยก็หดเนาะ ทางพุ้น เลยมาเก็บผักต่อ นี่ สวยงาม ได้แม่อันหนึ่งบ่เอาบ่ แม่แดงๆ นี่
แหวแนวนี่
แหวแนว เอาไป ไปทางใหม่ เอาสีแดงสีเขียวสลับกันไป
นี่คือตุ่มทุ่งที่พ่นตรงนี้ โอ้ บักถั่วนี่ก็ได้ มันโคตรแซ่บ ถั่วพันธุ์นี่จำพวกเขาว่ามันโดดอีหลีเลย มันบ่ทันได้นั่น
บักอื้อหน่อย มึงพี่น้อง บักอื้อหน่อยนอนเหลี่ยมมงๆ อยู่
คือพันธุ์เหนียว
ปึ๊บ
ใส่ละมือ
อู้ โอ้โห ข้อขาด ข้อขาดแล้วนะ อู้
โอ้ย
เอาเก็บเอาไว้โดนนะแม่ ข้อขาดอันนึง ออกเป็นเครือเลย นั่นเอาตะไคร้มาหนีบเอา งามๆ ปึ๊บ เรียบร้อย อ๋อ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่มีหยังหลายคือเก่า ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตามช่องยูทูบผมนำ เอาแม่ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ